สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเปิดโลกเกษตรให้ทุกคนได้เห็นว่า เกษตรลดต้นทุน รวยจริง ไม่ใช่แค่คำโฆษณาชวนเชื่อ แต่เป็นเรื่องจริงที่จับต้องได้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดว่าทำเกษตรแล้วจะรวยได้จริงเหรอ ต้นทุนก็สูง ปุ๋ยก็แพง ยาฆ่าแมลงก็ต้องใช้เยอะ แล้วจะเหลือกำไรเท่าไหร่ ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นครับ แต่ตอนนี้ความคิดของผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมอยากจะเล่าเรื่องของลุงสมชายเกษตรกรที่ผมรู้จัก ลุงสมชายเมื่อก่อนก็ประสบปัญหาเหมือนพวกเรานี่แหละครับทำไปก็แทบไม่เหลือกำไร แต่แล้ววันหนึ่ง ลุงสมชายได้เข้าร่วมอบรมเรื่องเกษตรลดต้นทุน ชีวิตของลุงก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ลุงสมชายเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อก่อนลุงใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมาก คิดว่ายิ่งใส่เยอะยิ่งได้ผลผลิตดี แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันทำให้ดินเสื่อมโทรม และต้นทุนก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ลุงสมชายได้เรียนรู้ว่า การลดต้นทุนไม่ได้หมายถึงการลดคุณภาพ แต่เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่างหากครับ และนี่คือ ห้า เคล็ดลับเซียนที่ลุงสมชายนำไปใช้ แล้วทำให้กำไรพุ่งกระฉูด เคล็ดลับแรก ปรับปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุ ลุงสมชายบอกว่า ดินที่ดีคือหัวใจของการทำเกษตร ลุงใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และไถกลบพืชสด เพื่อปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี และมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช เคล็ดลับที่ สอง ใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี ลุงสมชายหันมาใช้ปุ๋ยชีวภาพที่ทำเองจากเศษอาหาร พืชผัก และมูลสัตว์ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุน แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เคล็ดลับที่ สาม กำจัดวัชพืชด้วยวิธีธรรมชาติ ลุงสมชายเลิกใช้ยาฆ่าหญ้า เพราะรู้ว่ามันทำลายระบบนิเวศในดิน ลุงหันมาใช้วิธีคลุมดินด้วยฟางข้าว หรือปลูกพืชคลุมดิน เพื่อป้องกันวัชพืช และยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินอีกด้วย เคล็ดลับที่ สี่ บริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ลุงสมชายติดตั้งระบบน้ำหยด เพื่อให้น้ำถูกส่งไปยังรากพืชโดยตรง ลดการสูญเสียน้ำ และยังช่วยประหยัดค่าไฟอีกด้วย และเคล็ดลับสุดท้าย เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ลุงสมชายบอกว่า โลกมันเปลี่ยนไปทุกวัน เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ลุงเข้าร่วมอบรม สัมมนา อ่านหนังสือ และแลกเปลี่ยนความรู้กับเกษตรกรคนอื่นๆ เพื่อนำความรู้ใหม่ๆ มาปรับใช้ในไร่นาของตัวเอง จากวันที่ลุงสมชายเริ่มต้นปรับเปลี่ยนวิธีการทำเกษตร วันนี้ลุงสมชายมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลุงมีเงินเก็บ มีเงินส่งลูกเรียน และที่สำคัญคือ ลุงมีความสุขกับการทำเกษตรอย่างยั่งยืน ผมเชื่อว่าเรื่องราวของลุงสมชายเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้ว่า เกษตรลดต้นทุนรวยจริง ขอแค่เราเปิดใจเรียนรู้และลงมือทำอย่างจริงจัง ผมมั่นใจว่าพวกเราทุกคนก็ทำได้ครับ